โอเค ตามสัญญาครับ วันนี้นัด น้องคนเดิมจาก The Nine Auto นี่มาติดสเกิร์ตกับสปอยเลอร์ของเจ้า อี พี คันนี้ของผมนะครับ ก็จะมี ห้า ชิ้นก็คงจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้พิเศษคือมีนี่แถบสีฟ้าอยู่กระจังหน้าเส้นหนึ่งอันนี้เพิ่มขึ้นมา มันทำให้รถมันดูเป็นรถไฟฟ้าเป็น อี วี เก๋มากครับ เดี๋ยวไปดูนะครับแต่จะใช้เวลานิดนึงแต่เชื่อมือฝีมือของที่ The Nine Auto นะครับ ชุดแต่ง S-Sporty โอเค อี พี โดยเฉพาะ น้องชื่ออะไรครับ คนเดิม
สวัสดีครับ
<laughs> ชื่ออะไรครับ ฮะ
ใช่ครับ
ทัศน์เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ น้องทัศน์นี่เชื่อมือครับ เพราะว่าติดคัน Mazda สอง คันนี้มาแล้ว งามมาก อันนี้คือ Extreme นะครับ ฝีมือน้องทัศน์ วันนี้ก็ งานหนักขึ้นหน่อย ห้าชิ้น S-Sporty ทำชุดแต่งไว้สำหรับรถ อี วี หลาย ๆ รุ่นโดยเฉพาะ อี พี ด้วยนะ อันนี้เจ๋งมาก มีแถบ สีฟ้ารอบคันให้เห็นว่าเป็นรถ อี วี นะครับ นี่ขั้นตอนติดสปอยเลอร์ สีดำ ติดแล้วเท่นะครับ โอเคในขั้นตอน ลงกาวนะครับ เดี๋ยวดูสปอยเลอร์ติดออกมาเป็นไง สปอยเลอร์เรียบร้อย สีดำนะครับ เช็ดแล้ว สปอยเลอร์ดำก็ดูรถเท่สปอร์ตขึ้นมาเลย นี่ครับ โอเค สเกิร์ตหน้าติดแล้ว ติดง่ายได้ เออ เข้ารูปแบบง่ายเลย นี่ ยื่นออกมาสวยเลย อ๋อ หน้ามันก็มี สเกิร์ตสีฟ้านะ ในรูปที่ส่งมาที่ไม่เห็น เออ มันมีด้วยนะ โอเค เอามีเหมือนกัน เยี่ยมครับ โอเค สเกิร์ตหลัง นี่ ติดแล้ว ติดไม่ยากนะ เออ ดูแล้ว เข้ารูป ง่ายเลย แถบสีฟ้าเหมือนกัน ก็แถบสีฟ้ารอบคันเลยนะครับ เป็น identity ของความเป็น อี วี เยี่ยม ครับ สปอยเลอร์ดำข้างหลัง อ่าโอเคครับ ติดชุดแต่งของ S-Sporty เรียบร้อยนะครับ ก็สปอร์ตดูเท่ดูดันขึ้นมานิดนึงนะครับ จากหน้าตาเดิมๆที่เป็น station wagon อาจจะดูแก่ไปนิดนึง แต่เนี่ยคือ perfect แล้วครับทำให้มีแถบสีฟ้าๆอยู่รอบคันแสดงถึงความเป็นรถ อี วี รถพลังงานไฟฟ้ารักโลก พอใจครับกับ S-Sporty ครับฝีมือการติดตั้งโดย น้องช่างคนเดิมจาก The Nine Auto นะครับ เรียบ นี่มีสปอยเลอร์สีดำด้วยเท่มาก พอใจครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ The Nine Auto ได้นะครับ บ๊ายบาย